คุณผู้ชมคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้แอดมินเดินทางมาเอ่ออยู่ที่ จอมปลวกพญานาคนะคะท่านผู้ชมซื้อเงี้ยแอดเจตังจำไม่ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆนะคะงวดที่ผ่านมากอะตัวเลขกะเขาอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามกับพ่ออุดมนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นพี่น้องนะคะ พี่น้องแล้วก็เจ้าถิ่นเจ้าที่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดมพร้อมนะคะ พี่น้องมื่อนี้ผู้ใดเข้ามานะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวสุภาพท่านผู้ชมนะคะ ไปส่องตัวเลขแล้วก็ไปขอ ไปไหว้แม่พญานาคพญานาคอ่ามุยารินระนีเทวีเนาะพี่น้องเนาะมากับทีมงานหลายคนนะคะ พี่น้องค่ะพี่น้องคะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ พี่น้องมื้อนี้มากับคุณพ่ออุดมนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะ
<laughs>
ระนีเทวี
กะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในความในการรับชมนะคะ
ซื้อยาวแท้ จำนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะ
ปุ่นนี้เนี่ยทั้งอัน
อ่านชื่อ <laughs> เจ๊ตังอ่านจอมปลวกแม่พญานาค
พระนางมุมุยาลิน
ยารินระนีเทวี
เทวีละนีเทโอละนีเทวีว่าซั่นตัวเนาะ
มุยาริน ระนีเทวี
มุยาลินมุยาลินเลย
บุญธรรมเพิ่นย่านไอ้นั่นไหมคะท่านผู้ชมเอาคือบ่บ่อันนั้น
ยานบ่มีเสียงยานเพิ่นปิดเสียงต้องขออนุญาตเพิ่นซะก่อน
เออพระนางพระนางมุยาลินเท ละนีเทวีขอ บารมีอยากได้เลขรางวัลเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมกับเลขถ่ายสองตัวล่างขอพระนางจงดลบันดาลให้เห็นชัดแจ้งขอทีมงานทั้งอุบลมันมาให้ได้ตรงๆสาธุ
เพิ่นเดินทางมาไกลเนาะครับ
กะ
อ่าเดินทาง
เนาะ
อย่าให้แต่ผู้ไกลเด้อทางกาฬสินธุ์สมเด็จก็ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มาไกล ทั้งไกลกับ น้ำกันนั่นละ ได้น้ำกันนั่นละ
ครับได้นำกันเนาะครับเนาะ
ได้นำกันเบิดทุกคน เนาะพ่อเนาะ
อืมขอจุดธูป
งวดที่แล้วผู้ใดก็จุดธูปพ่อ
มันหลักสิบมันยังยังได้อยู่เด้มันได้ศูนย์อยู่เนาะ
งวดที่ผ่านมาเฮาได้ตัวใดก็
มันได้เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่เพราะว่าเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หนึ่งไหม
อ๋อค่ะเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่เนาะค่ะเนาะ
มัน มันเป็นศูนย์สาม
มันถือแต่หลักศูนย์นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
หลักมันถืออยู่
มุยาลิน ธันนีเทวีบ่ธันนีเทวี
บ่แมนมุยารินระนี
ขอขอรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
ละบ่
ครับ
รินระนีเทวี
รัฐบาลไทยเด้อครับเด้อในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
โอ้ โอ้มันจะเว้นรอเรือตัวนั้นเนาะคำว่าละนี่เนาะ
ใช่ค่ะ รินนี่ทรการัน
พญานาคพระนามมุยาลิน ละนีเทวีอืม
พระนาง
พระนางมุยาลิน ละนีเทวีโอ้ เราเรื่องติดกันพอเที่ยงก็เลยอ่านผิดนะครับท่านผู้ชม
เจ๊ตังก็อ่านคือพ่อเทืองแหละแต่ก่อน
อันอย่างยากอยู่
ซื้อเพิ่นยาวเนาะครับเนาะ
จะกด
ซื้อยากบ่เป็นหยังแต่เพิ่นสิให้ง่ายอยู่เด้พี่น้องเพราะว่างวดก่อนๆนั่นตัวเลขก็เคยถูกมา
หลัก
แม่น
ก่อนที่เจ๊ตังเคยมา
หลักสิบมันงวดที่สามหลักสิบกับเขาเด้
ทายแรกๆเลขก็เข้า
ศูนย์
อืม
มันเบิ่งโตสุดท้ายมัน
เฮาอาจจะบ่เห็นแต่คนที่เขาถูกนะเขาถูกสามตัวมาตั้งหลายงวด
มันคือหนึ่งคือสี่ มันเลขเก้าศูนย์สี่
บ่
เขาก็คือให้มาทาย
เก้าศูนย์หนึ่งไหม
ครับ
แหมค่ะ แอดก็เลยมา
อืม
มันเป็นสามซะ
ทาย เฮาบ่ถูกแต่เขาถูกเขาส่องเห็นเป็นสามตัวมาหลายงวด
โอ
ติดต่
้
ใช่นี่เลยเนาะ
อกัน
ครับ
แล้วก็ งวดว่างหันตัวเลขเก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็เข้าเนาะพอเนาะอันพอดมเนาะ
อันก่อน
เข้าจุดธูปเข้าสองเทื่อว่างหัน
อันงวดที่สองนั่นก็เขา เขาล่าง
ครับ
ศูนย์ไอ้สี่สองนั่นสามสี่สอง มันงวดที่สองมาเป็นสองสามสอง แต่ว่ามันเพียงแต่ว่ามันขึ้นบนขึ้นล่างต้องล่างคือ แต่ว่าแต่แต่ปีสองเออปีหกหนึ่งนั่น พ่อเอาอยู่นี่ เบิ่งเอาซื้อได้ได้ ได้สามงวดติดๆเลย
ครับ
จนได้ไปซื้อ งัวซื้อหยังไว้เลี้ยงพุ่นแล้ว
จะได้ซื้องัวบ่ครับ
ถือเทื่อละสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นก็ถือ
คือจอมปลวกนี่บ่ครับผม
ครับนี่เอาอยู่นี่เลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ งวดหลังๆมาพาจุ่มมันเจตังบ้านก็ได้ได้ได้สองโตกัน
เจ๊ตัง แม่นค่ะ
งวด
อืม
งวดมันออกหนึ่งเก้าหกไหม
ครับผม
ก็ได้สิบหก
อืม
แต่ว่าขาจับตื่นเที่ยวก็ถือโตนอยู่ดิ
พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องขยายเอาเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ
แต่อันนี้มัน
ครับเด้อตัวเลขที่จอมปลวกนะครับ แอดมินเห็นเป็นสองห้านะครับ
เอาเห็นแล้วบ่
เห็นนะครับ
เบิ่ง
แต่ว่าแม่นอยู่เด้ คนมาเบิ่งก็คือมีกันได้ได้หลาย
แม่นบ่
แม่นค่ะ คือได้หลายงวดติดกันนะ
อืม
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เขาไปเบิ่ง จอมปลวกนะคะ เขาไปเบิ่งตัวเลขเนาะไปส่องเบิ่งตัวเลขในจอมปลวกนะคะท่านผู้ชม
ชื่อเพิ่นนั่นพระนางมุยาริน
อืม
พระนีเทวี
พระนางมุ มุ
มุ
ยา
ยารินระนี
ริน ราณีเทวีเนาะ
ชื่อเพิ่นน่ะคือส่ำนี้ล่ะแม่นบ่ล่ะพระนางมุยารินเทวี
แต่ว่าเลขมันบ่คืออั่น
โอระนีแหม
มันบ่คือพ่อให้ไปบ่มันมีสี่ห้าอยู่เดะ
พ่อเห็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ทางใต้
พ่อเห็น
อ๋อ
อ๋อเห็นสี่หาป่ะครับ
แล้วติ
แม่น
ผมเห็นสองหา
มันเป็นสี่สี่ห้าเป็นสี่สี่ห้าซ้ำ
เอาซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
เป็นซี่ซี่หาบ่ครับที่เห็น
ครับเลขสี่สี่สองตัวเรียงกันเลยนะ
อืมพี่น้องตั้ง
แต่ว่าตัวบนน่ะมันเป็นสี่ห้าสี่
เจ๊ตังบ่เห็นเด้อพี่น้องให้พี่น้องส่องเอาเด้อค่ะเด้อพ่อเฮาบ่ต้องทาแป้งบ่
คิดว่ามันสิเป็นเลขมา มาหาบหรือ หรือสิเป็นเบิ้ลหรือสิหาบเดะ
เพิ่นบ่ได้เอาแป้งให้ทา
ครับ
คิดว่าหาบหลายกว่าเบิ้ลเพราะว่า
ใช่ครับเอา
พ่อเห็นอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เอาเอาธูปเอาก้านธูปซี่ให้แน่ได้บ่ครับ
นี่เบิ่งจริงมัน มันสี่
เอาหางธูปสีแดงสีเนี่ยพ่อ
มันเลขสี่น่ะมันเห็นหลายเด้นี่
มาทางพี่พ่อออมมาทาง ออมมาทางพี่
ครับ
นี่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 
โอ้อยู่ต่ำๆ
เอาอยู่ข้างล่างเลย
นี่อยู่ต่ำๆนี่อันนี้
โอ้ยมันบังพี่น้อง เจ๊บ่เห็นแล้วบัดนี้
สี่ห้าสี่อันนี้อันนี้สี่สี่
อยู่ไสล่ะพ่อ
นี่
อันนี้บ่
ตัวนี้สี่ห้าสี่นี่
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
สี่หาสี่ด้วยครับเด้อ
พ่อสิบ่เบิ่งได้ทั้งพุ่นเพราะว่าพ่อให้เบิ่งหม้องเคยได้
พออุดมเห็นสี่หาสี่นะครับ ครับ
โอ้พ่อพ่อพ่อจะได้ตั้งแต่อยู่
สิบ่ไปเบิ่ง ที่ได้แต่อยู่พี่นี่นี่นี่
พ่อซี้ให้อีกจักรอบหนึ่ง
นี่ได้สี่สี่นี่ห้าห้าสี่สี่ทำแล้วนั่น
โอ้หาสี่สี่
อันนี้สี่ห้าสี่นี่
สี่ห้าสี่เนาะครับเนาะ
นี่
มันบางขวดเด้อครับเด้อเนี่ยบ่เห็นครับ
สี่ห้าสี่ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเขาเอานี่เข้าใกล้พอตะกี้มันสิยับมาพี่เลย
พออุดมเคยได้โชคลาภอยู่จุดนี้นะครับเนาะ
มันสิเบิ่งง่าย
เคยได้จุดนี้เพิ่นเห็นเป็นสี่ห้าสี่นะครับ
ค่ะ โอ้เลขหาชัดตัวัละพี่น้อง
ช ดๆเลยเลขเลขสี่สี่อันนี้สี่สี่ห้ากับห้าสี่ห้า
คันคันนั้นตั้งอยู่ตรงจุดนี้ก็จะกรวดน้ำจะบังพอดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเข้าไปส่องเบิง
แม่น คันแม่นเรา
เดี๋ยวเราถ่าเบิง
บ่เป็นหยังพ่อไว้นี่ล่ะค่ะ
ธูปเสียงทายก่อนครับผมเนาะ
เห็นอยู่ขยายเอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็คือให้พี่น้องขยายเอานะคะมองนี่กะงวดที่งวดที่แล้วก็
นี่ไต่
เห็นจากมองนี่พร้อมคือกันนี่เนาะพ่อเนาะ
เห็นบ่
แม่น
ฮะ
ค่ะ
มันมันสิอยู่ใต้ๆ
เห็นบ่เอา
โอ
ข้างล่างนะครั้บเนาะ
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่พี่น้องก็คือต้องซูมพร้อมเด้อพี่น้องแอดก็ซูมให้แล้วคันซูมหลายมันก็สิแตกนะ
เห็นบ่ ว่ามันเป็นเลขสี่สิหลาย
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
มันสิขึ้นสี่หลายเลย
เอาสี่ไม้พ่อสี่ไม้อีกสักครั้งแน่
นี่เด้อนี่นี่ใต้นี่มันสิเป็นเลขสี่สี่นี่ตัวนี้สี่ห้าสี่นี่ว่า
เห็นบ่
สี่ห้าสี่จดไว้เด้อครับเด้อ
ตัวนี้ตัวนี้สี่สี่แต่ว่าตัวหนึ่งมันบ่ชัดมันเห็นแต่สี่สี่ซื่อ
ค่ะ
นี่ มันจะอยู่ใต้พุ่น
เลขหาชัดดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
สี่ห้าสี่แม่นบ่ครับพ่อที่เห็น
แม่นอันตัวเทิงมันเป็นสี่ห้าสี่แต่ว่าตัวใต้เป็นสี่สี่
ค่ะ
อืมห้วยเลขสี่หลายเนาะ
แม่น
สี่ห้าสี่ข้างล่างยังเห็นสี่สี่อีกครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่มันเป็นเลขคนบ่มักเด้เลขตัวนี้มันที่ออกยากกว่าหมู่
สี่ห้าสี่เป็นเลขที่ออกยาก
เป็นเลขที่ออกยากกว่าหมู่
แม่นความพอแล้วพี่น้อง
แต่ว่ามันมันขึ้นมาที่เขาก็เขาก็เห็นตามนี้แม่นเนาะ
มันขึ้นแล้วเราก็เห็นตามนี้
อือ
ถามว่ามั่นใจบ่บัดนี้ คุณพ่อค่ะ
โอ้ยถ้าพอเห็นที่มันก็คิดว่ามันอยู่แล้ว
ทั้งๆที่เลขก็ออกยากพ่อก็ยังมั่นใจอยู่บ่พ่อ
อือ
เชื่อมั่นกับเอ่อพระนางมุยาลินละนี่บ่พ่อ
เสียอยู่แล้ว
พี่น้องคุณพ่อเพิ่นเคยได้งัวก็ญ้อนพระนางเพิ่นแล้วนะคะ สาธุเด้อพี่น้อง
โอ้เลขห้าเห็นชัดเจนเนาะเลขสี่ก็เห็น
เนาะพ่อเนาะ
เห็นชัดเจน
เบิ่งจอมได้บาดนี้ เพิ่นว่าให้เบิ่งอยู่จอมเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเอาเด้อค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่จอมบัดนี้ แต่ว่ายอมรับได้ว่าตัวเลขเพิ่นเข้าอีหลีเด้คันเฮาเอาไปน่ะคือได้ซุงวดเนาะอันพ่อดมเนาะ
อันนี้มันบ่อยากอันนี้ปานใด
พ่อสรุปพ่อเห็นตัวเลขอยู่จอมปลวกคือตัวใดคะ
สี่สี่สี่ห้าล่ะ
สี่สี่สี่ห้า
ครับ
สี่สี่สี่ห้า
คันนั้นจันตัวหน้ามันนั่นมันเป็นโค้งๆที่คือเลขสี่อยู่แต่มันโค้งคือเลขเก้านี่
สี่สี่สี่ห้า
นี่นี่นี่ นี่นี่มันมันสิเป็นสี่มันบ่คือสี่ซุมนี้มันสี่โค้งใหญ่นี่
สีแดงอยู่ในอันกระป๋อง
มันคันว่าเก้าก็ได้
ค่ะพ่อ
มาเบิ่งจังซี่แล้วตัวนี้มันเป็นเก้าห้าสี่จังซี่ล่ะ
เก้าห้าสี่
แม่นเก้าห้าสี่กับกับสี่สี่ทั้งใต้นั่น
เก้าห้าสี่กับสี่สี่บ่ครับผม
ครับ
อืมพอเที่ยงผ้าซองเมืองเราตั้งแต่แบบว่าเพิ่นจะอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับท่านผู้ชม
เพราะเบิ่งคักๆแล้วมันเป็นมันเป็นเก้า
อยู่ด้านใต้เลยครับท่านผู้ชมก็เลยเบิ่งอาจจะเบิ่งยากในจักหน่อยเนาะฉะนั้นแล้วก็
มันเป็นเก้าล่ะ เพราะว่ามันมันมีอันตัวนี้บังนี่ตัวนี้
พอเที่ยงที่ถามมานำคุณพ่อดมนี่แหละครับผมท่านผู้ชม
ตัวนี้ นี่
คุณพ่อดมเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่นี่เพิ่นเคยพาคนมาขอ
เก้า เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
พ่อพ่อเก้าห้าสี่เลยมัน
อืม
แต่ว่าตัวใต้นั่นสี่สี่
เก้าห้าสี่กับสี่สี่
ครับ
ครับผม
เก้าห้าสี่กับสี่สี่นี่ล่ะเอาสองตัวนี้
อืม
เพราะว่าเบิ่งคักแล้วนั่นตัวนั้นมันมันเก่านั่น คันสามตัวเด้
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
ถ้าสามตัวนี่เป็นเก้าห้าสี่
แม่น
สองตัวนี่เป็นสี่สี่
ของตัวที่สี่น่ะมันมันชัดคักนั่นที่สี่นั่นเห็นน้ำอยู่บ่
หนูเห็นหาพ่อ
ไอ้สตาไอ้สตาก็ว่าบ่
เก้าห้าสี่นี่ตัดเลนบ่ได้บ่พ่อ
เอฟ ซี
เก้าห้าสี่นี่ตัดเลนบ่ได้บ่
เล่นได้ก็ที่หาสี่คือเก่า
อืมครับผม
มันมันได้คือกันกับพ่อไปเรียกกัน
เลขสูตรบ่
เลขสูตรเลย
อ๋อ
นี่ว่ามันว่ามันเอาเว้าอันนี้เด้เว้าคือกันเด้
เดี๋ยวรอเบิ่งพ่อเบิ่งเลขธูปให้นะค่ะ มันตัวใดได้นั่นน่ะ
เลขทูปมัน
เบิ่งกะดู
หนึ่งเก้าห้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ ที่คุณพ่อเห็นแอดมินก็เขาไปส่องให้บ่ถึงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นะ
กับกล่องจะสั่นแอดมินก็เลยจะมาบอกเป็นตัวเลขเลยนะคะว่าคุณพ่อเห็นเป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
หนึ่งเก้าห้า
โดยจะ
แต่เก่ามันมันเตอมันดันตัวกลางมันอยากเป็น
เห็นเป็น ห้า สี่ห้า กับเก้าห้าสี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เลขกัน เลข หลักสิบเลยเนาะ
ห้าสี่ห้ากับ
ค่ะ
คือปล่อยไปเห็นบ่เพราะว่าหลัก
เก้าห้าสี่ ลองเอาไป
ค่ะ
สิบคือเก้ากับเจ็ด
พิจารณากันเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลข
อืม
หลักสิบมีเก้ากับเจ็ด
ที่คุณพ่อได้แนมเห็นนะคะอยู่ในจอมปลวกนะคะ
ค่ะ
จอมปลวกพระนางมุยารีนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นี่มัน
พิจารณากันเบิ่งนะคะ
หนึ่งเก้าห้าเดี๋ยวมันขึ้นมันหนึ่งเนาะ
หนึ่งเก้ายังพ่อ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
บางนึงมันขึ้นมาเป็นหาเด้
ควันธูป
อย่าคือเลขหาบ่
กำลังสิออก
บ่ใหม่อีกติ
โตแล้วนะคะเหลือตัวสุดท้ายนิดเดียว
ห้านั่นละ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะคะมีกับสิพาท่านผู้ชมเอฟ
เบิ่งแล้ว หนึ่งเก้าห้าละ
ซีทุกท่านนะคะ
เนาะมัน
แม่นครับ
ไปส่องเบิ่งตัวเลขธูปที่คุณพ่อ
มันใหม่ขึ้นอีกซื่อ
จุดขอกับพระนางมุยารีกันนะคะท่านผู้ชม
เด็กถูกหนึ่งเก้าห้าบ่ครับ
แม่น
แม่น
บ่มีสี่พุ่นบ่
สำหรับเด็กถูกหนึ่งเก้าห้าด้วย
บ่มีสี่ตัวบ่
เขียนเลขถูกนะ
ครับเด้อ
ตัวตั้งแต่เป็นมุมมีบ่
หนึ่งเก้าห้าค่ะพี่น้องค่ะ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เจ๊ตังคนภูไทย channel เนาะพี่น้องเนาะ
เอาพ่อประกาศถูกสีไหมมองได้ที่เห็นเป็นเก่าเก่าหาสี่
นี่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 เก้านี่นี่ห้านี่สี่นี่
เลขยังก็พ่อ
เก้าห้าสี่นี่
เก้าห้าสี่
มานี่อันนี้สี่สี่นี่ข้างใต้สี่สี่นี่มันชัดครับ
โอ้ ที่สี่อยู่ข้างใต้เลยบ่
สี่สี่ข้างใต้นี่นี่
โอ้ผมยืนอยู่นี่โอ
นี่
้
นี่สี่นี่สี่นี่นี่อันนี้เก้าเก้าห้าสี่นี่
โอ้ที่แรกมัน
นี่แต่ว่าสองตัวว่าที่สี่นี่
ครับ
สองตัวใต้นี่มันเป็น เห็นชัดเลยล่ะเนี่ยเลขที่สี่นั่น
ตามคุณพ่ออุดมว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก้าห้าสี่กับสี่สี่อยู่ที่จอม
บอกกันทุนสามบอกเห็นเพิ่นเลย
โอ้เพิ่นเอาบังไว้เนาะ
เมียมามาทายเอา
เป็นจอมปลวกเก่าครับ
พ่อยืนอยู่นี้กับมันผัวเพิ่นนั่น ก็บ่เห็นเด้พากันอวยหลังใจอยู่ ว่าเมียมันมามาทายเอา เอาเจ้าทายหยังจอมปลวกว่าซั่นจังพากันเห็น
อืมค่ะ
เห็นแล้วบาดนี้พอดี วัน พ่อไปอันดูลงสี เมื่อนั้นมันมันแจ้งๆที่ล่ะมันเป็นแสงเขียวๆไหม
ค่ะ
มาลงถือนี่บาดโอ้เพิ่นบ่มันเพิ่นมาให้เรียกบ่ ก็เลยมา มาแล้วมาเบิ่งซองเบิ่งซองเบิ่งหม้องนี้ล่ะหม้องเคยได้ เห็น เห็นที่แรกนั่นปีหกสองนั่นโอ้ปีหกหนึ่ง มันเป็นสองเก้า เป็นสองเก้าบาดนี้ ไปซื้อถือ ได้ งวดนั้นได้สองร้อย บาดนี้ มันออกเป็นลางเด้ ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ถือ บาดนี้งวดหลังไม่อีก สองหายไหม เก้ายังคือเก่า ก็เลย เป็นสามบาดนี้ ซื้อขึ้นหลายก็เก่า ซื้อลอตเตอรี่ก็ถือลอตเตอรี่มันมันเป็นเลขท้ายเนาะ คือลอตเตอรี่
มันออกข้างบนก็ข้างล่างครับ
ได้เป็นห้าร้อยงวดน่ะ ทั้งลอตเตอรี่แต่แต่เลขใต้ดินนั่น มันสี่ร้อยล่ะเออ
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายตัวเลขแนวทางนะคะ ของจอมปลวก เอ่อนำโชคเนาะพี่น้องเนาะ ของพระนางมุยารินรณีเทวีนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเลขถูกนะคะ พี่น้องคะผู้ใดเขามาฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับแอดเจตังคนผู้ไทยนะคะ ชอบบ่ชอบจากใดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้สุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ